สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังรายการ Science Cloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ก็พบกับนัทเช่นเดิมค่ะ และยินดีต้อนรับพี่แก้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคข่าวแรกเราก็มาที่ข่าวอวกาศเหมือนเดิมที่เป็นการ follow up
อือฮึ
โครงการหนึ่งของ NASA ที่เขาจะไปสำรวจดวงจันทร์ที่ชื่อว่าโครงการ Artemis ซึ่งตอนนี้เป็น Artemis 1 อยู่ที่เขาจะปล่อยยานอวกาศ Orion ขึ้นไปกับจรวด SLS
อือฮึก็
จริงๆใช่จริงๆต้องปล่อยตั้งแต่สิ้นเดือนสิงหาที่ผ่านมา มีการเลื่อน2ครั้ง
เลื่อนมาแล้ว2ครั้ง
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเนี่ยเลื่อนเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมอุณหภูมิของเครื่องยนต์ คืออุณหภูมิไม่ได้อยู่อุณหภูมิที่เหมาะสมก็เลยยังปล่อยไม่ได้ แล้วครั้งที่2เนี่ยเลื่อน ครั้งที่2คือหมุดหมายคือ3กันยาที่เขาจะปล่อย
อือฮึตอนแรกจะมา3กันยา
ต่อจากสิงหา ใช่3กันยาก็ถูกเลื่อนไปเป็น27กันยาเพราะว่ามีการรั่วไหลของเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเหลว
อะฮะ ค่ะ ซึ่งหลังจากที่เขาแบบซ่อมอะไรซ่อมแซมอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะมาปล่อยวันที่27 กันยา
ก็เลย ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ทีนี้พอถึง27กันยาก็คือไม่กี่วันที่แล้ว
อือฮึ
ก็ยังปล่อยไม่ได้เพราะว่าข่าวดังระดับโลกเลยคือมีการเกิดพายุโซนร้อนที่ชื่อว่าเอียนขึ้นแถวๆชายฝั่งสหรัฐอเมริกาบริเวณรัฐฟลอริดา
อือฮึ โอ้โฮก็คือ2ครั้งแรกนี่อาจจะเป็นจากปัจจัยภายในเนาะแต่ว่าครั้งที่3นี่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อะเป็นปัจจัยภายนอกที่เข้ามาทำให้ภารกิจเนี้ยก็จะต้องเลื่อนออกไปอีกนะคะซึ่ง
อืม ใช่
พายุโซนร้อนเอียนเนี่ยนะคะก็จริงๆเนี่ยมันจะพัดเข้ามาสู่ไอ้ตัวฐานปล่อยจรวดศูนย์อวกาศเคนเนดีเนี่ยพอดีซึ่งเขามีการคาดการณ์กันว่ามันจะพัดมาถึงในช่วงที่เนี่ยมีการกำหนดการว่าจะปล่อยพอดี
ค่ะ อืม
นั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องเลื่อนไปก่อนเพื่อความปลอดภัยเพื่อ คือต้องให้มั่นใจว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างเหมาะสมจริงๆแล้วเนี่ยค่ะตัวจรวดเนี่ยจริงๆมันสามารถทนแรงลมได้ระดับหนึ่งก็คือประมาณ74น็อตหรือประมาณ137กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันทนได้ระดับหนึ่งแหละแต่ทีเนี้ยพายุที่เข้ามาเขาก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าในขณะที่มันกำลัง
ใช่ อา ค่ะ อืม ใช่
ปฏิบัติการอยู่นั้นน่ะแรงลมที่จะมากระทบอ่ะมันจะมากหรือน้อยหรือยังไง
จะ ใช่
ก็เลยเพื่อ
ความปลอดภัย
ความชัวร์เนาะ ก็เลยต้องเลื่อนออกไป
ทีเนี้ยเขาก็ยังคงประเมินสถานการณ์พายุ
ใช่
โซนร้อนเอียนเนี่ยอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้หลายๆคนอาจจะได้ยินว่ามันเป็นเฮอริเคนอะไรอย่างงี้เนาะก็เลื่อนออกไปก่อนอาจจะเป็นกลางตุลาหรืออะไรก็ว่ากันไป
อือหือ ใช่ก็คือเขาบอกว่าในช่วงที่เหมาะสมเนี่ยเร็วที่สุดเนี่ยก็คือประมาณวันที่ 2-3 ตุลาคมแต่ถ้าเกิดเนี่ย2-3
อืม โอ้
ตุลาคมไม่สามารถที่จะปล่อยได้เนี่ยก็คงต้องเลื่อนไปจนถึงหลังกลางเดือนหลังวันที่17ตุลาไปเลย
อื
ก็คงต้องเป็นกำลังใจ <laughs> ให้ทีม
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
Artemis 1 ต่อไป เพราะว่าก็เลื่อนมาหลายรอบแล้วก็ต้องรอดูว่าจะ
ใช่ใช่
launch ได้สำเร็จจริงๆเมื่อไหร่
แล้วเราจะมีการได้ข้อมูลอะไรจากดวงจันทร์จากโครงการนี้จากภารกิจนี้ก็ต้อง
ใช่
รอดูเพราะว่าน่าสนใจเหมือนกันกับข่าวนี้
ใช่ค่ะว่าจริงๆเฟสแรกนี่คือยังไม่มีคน
ยัง
ใช่ แต่เป้าหมายสุดท้ายเลยเขาอยากจะส่งคนกลับไปสำรวจอวกาศ แต่ Artemis 1 เนี่ยนะคะ
ใช่
คือเป็นการทดสอบระบบต่างๆ แต่ยังไม่มีคนจริง
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดทำได้สำเร็จ มันก็จะสามารถ ต่อยอดไปเป็นอาจจะส่งมนุษย์ในทีหลังต่อไปได้อะไรเงี้ย
ใช่ก็จะเป็น Artemis 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ
ก็ไปต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
ใช่ค่ะ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังเลื่อนออกไปอีกนิดหนึ่ง
ยังเลื่อนก่อนนะคะท่านผู้ฟัง
ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า
ใช่ ต่อมาก็ยังอยู่ที่ข่าวอวกาศนะคะพี่แก้วเป็นการ follow อีกภารกิจหนึ่ง
ใช่ แต่ทีนี้ต้องบอกว่า <laughs> สำเร็จนะคะโห
สำเร็จ ใช่ค่ะ
ยินดีมาก
คือ อาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับยาน DART ที่มีการนำไปพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยที่ชื่อไดมอร์ฟอสเนาะ
ค่ะ
ที่จะพุ่งชนวันที่ 26-27 ช่วงเนี้ย
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยชนสำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ ก็คือเมื่อเช้านะคะ ของวันที่ 27 กันยายน ตามเวลาประเทศไทยประมาณ 6 โมงนิดๆนะคะก็ยานอวกาศ
ค่ะ
DART เนี่ยได้พุ่งชนกับดาวเคราะห์น้อยไดโมฟอสนะคะ ด้วยความเร็วกว่า 22,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งการชนแรงขนาดเนี้ย ก็คือตัวยาน DART เนี่ยก็พลีชีพไปแล้ว <laughs> ก็คือ
แหลกสลายกลายเป็นผุยผง
สลายไปโดยสิ้นเชิง ใช่ แต่ก่อนที่เขาจะชนนะคะ ก็สามารถที่จะส่งภาพถ่ายในเสี้ยววินาทีสุดท้ายเนี่ยกลับมาได้อย่างสำเร็จ
ใช่ ใช่
ถือว่าเป็นการสิ้นสุดภารกิจของจรวด DART อย่างสวยงาม
ใช่ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยตอนที่เขาชนอย่างที่เคยเล่าไปว่ายาน DART เนี่ยเขาจะมียานลูกเรียกว่ายานลูกได้ไหมเป็น CubeSat
อือฮึ
ออกมากระเด็นออกมาก่อนแล้วก็ช่วยเก็บภาพการชนนั้นไว้แต่ภาพตรงเนี้ยเขาอาจจะยังไม่ได้ปล่อยมาแต่เราก็รอดูต่อไปว่าเขาจะวิเคราะห์อะไรได้จากภาพได้จากข้อมูลในการชนครั้งนี้บ้าง
อือฮึ ใช่ ก็คือตัว DART เองเนี่ยทำภารกิจของตัวเองเสร็จแล้ว หลังจากนี้
พีชีพไปแล้ว
<laughs> ใช่ หลังจากนี้ก็คงต้องเป็นภารกิจของเหล่า
นักดาราศาสตร์นักวิจัย
นักดาราศาสตร์ต่อไป ที่อาจจะต้องศึกษาว่า ชนแล้วเนี่ย คือจุดมุ่งหมายของเขาเพื่อที่จะดูว่าชนแล้วมันจะสามารถเปลี่ยน
ใช่
วงโคจรของดาวเคราะห์น้อยเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่
ซึ่งคิดว่าหลังจากนี้ก็จะมีการใช้กล้องโทรทัศน์ภาคพื้นโลกเนี่ยกว่า 40 กล้องนะคะ แล้วก็รวมทั้งกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลและเจมส์เว็บเนี่ยในการที่ตรวจจับคำนวณนะคะ
โอ้เจมส์เว็บ
ดูว่าการชนครั้งเนี้ยมันมีผลกระทบต่อดาวเคราะห์น้อยไดโมฟอสมากน้อยแค่ไหน
ใช่ ต้องให้เวลานักวิจัยนักวิทย์นักดาราศาสตร์เขาเอาข้อมูลเนี่ยไปประมวลสักพักหนึ่งก่อนที่จะ ปล่อยข้อมูลออกมาให้เราได้ รับรู้กัน
เราจะทบทวนอย่างนี้ดีไหมคะว่าจริงๆเขาทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรทำไมเขาถึงต้อง ชน
คือมันก็มีข้อกังวลว่าแบบโลกเราอ่ะก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลก็มีวัตถุอวกาศที่แบบเฉียดไปเฉียดมาเฉียดไปเฉียดมามีตั้งหลายขนาดเขาก็เลยสันนิษฐานว่าถ้าวันนึงอ่ะมีวัตถุอวกาศเรียกวัตถุอวกาศดีกว่าขนาดที่มีผลต่อโลกโคจรเข้าใกล้โลกเงี้ยแล้วเราจะป้องกันยังไงเขาก็เลยทดสอบใช่
อ่าฮะ เหมือนที่เราเคยเห็นในพวกแบบหนังไซไฟอะไรพวกนี้ก็อุกกาบาตพุ่งชนโลกคือจริงๆแล้วทุกวันเนี้ยมันก็มีอุกกาบาตแหละ
อาร์มาเกดดอน ใช่ ใช่มีพุ่งปีนึงเป็นหมื่นๆชิ้น
พุ่งเข้ามาที่โลกของเรา เป็นหมื่นแต่มันไม่ได้เป็นอันตรายเพราะว่าอาจจะมีชิ้นเล็กนะคะไม่ได้เป็นอันตรายหรือว่าตกในทะเลหรือพื้นที่ห่างไกลแต่อันเนี้ยก็เป็นเหมือนควบคุมความเสี่ยงไหม
มันไหม้ไปหมดแล้ว ใช่ ก็เป็นการควบคุมความเสี่ยงอยู่นะคะของโลก
<laughs> เป็น ป้องกันเป็นแบบการวิจัยเชิงป้องกัน
ควบคุมภายในโลก
<laughs> ก็ถือว่าก็ต้องดูกันต่อไปเนอะ
ใช่ ว่าผลการทดลองเนี้ยจะใช้กับโลกเราได้หรือเปล่า
ว่ามันจะ ถูกถ้าสมมุติใช้ได้ก็อาจจะเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีสำหรับโลกเราว่าอนาคตถ้ามี
ใช่
อุกกาบาตหรือวัตถุที่จะพุ่งชน
ที่ขนาด ไม่ได้เล็กแล้วก็เป็นอันตรายเนี่ยจะทำยังไง
ใช่ก็
เขาก็คิดรอบคอบเหมือนกันนะคะ
ค่ะซึ่งมันก็อาจจะเป็นความกังวลที่บอกว่าในประมาณ 66 ล้านปีที่แล้วที่มีการสันนิษฐานว่าเคยมีอุกกาบาตขนาดใหญ่ขนาดประมาณ 10-15 กิโลเมตรเนี่ยพุ่งชนโลกซึ่งการพุ่งชนครั้งใหญ่ครั้งนั้นน่ะ ก็สันนิษฐานว่ามันเป็นการทำให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่รวมถึงไดโนเสาร์ด้วยก็สูญพันธุ์ไปจากการชนครั้งนั้นอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเนาะ
ข้อสันนิษฐานใช่ทีเนี้ยก็กลับไปดูที่การทดลองครั้งนี้ที่เขาเอายาน
ใช่
DART เนี่ยไปชนไดมอร์ฟอสกันบ้างไดมอร์ฟอสที่เราพูดถึงเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ100กว่าเมตร ไม่ได้ใหญ่ขนาดแบบ
อืม
10-15 กิโลเหมือนที่พี่แก้วพูดมาเมื่อกี้
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการทดลองหนึ่งที่
ก็เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ
จุดเริ่มต้นใช่คือเราจะไปชนในดาวที่แบบเส้นผ่านศูนย์กลางเป็น 10-15 ก็คงอาจจะทดลองยากไปนิดนึงก็เลยลองกับไดมอร์ฟอสที่แบบยังไม่ถึง200เมตรดีนักเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณนี้
ใช่ ใช่ซึ่งตัวยาน DART นี่ถ้าเทียบกับ
โอ้
ดาวเคราะห์ไดมอร์ฟอสนี่ก็คือเขาก็ขนาดเล็กนะจิ๋วเล็กแต่ว่าก็ดูว่ามี
เขาก็จิ๋วเลยนะ ใช่
Impact พอที่จะเปลี่ยนวงโคจรได้ไหม
ใช่นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่บอกว่าทำไมยาน DART เนี่ยไปพลีชีพบนไดมอร์ฟอสเพราะว่าขนาดเขาค่อนข้างจะแตกต่างกัน <laughs> นั่นแหละค่ะท่านผู้ฟัง ค่ะข่าวต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับอาหารแล้วก็อาจจะออกแนวสุขภาพนิดๆ
อือฮึ
คือมีชาวดัตช์เนี่ยเขาผลิตชีสที่ไม่ได้ทำมาจากนม
อืม
คือเขาเรียกว่า Plant-based cheese ที่ชีสที่ทำมาจากพืชมันเป็นยังไงคะพี่แก้ว
อือฮึ คือจริงๆแล้วปกติเราก็จะคุ้นเคยเนอะอย่างชาวดัตช์เองเนี่ยจริงๆเขาก็เป็นประเทศเป็นกลุ่มคนที่บริโภคนมเป็นปริมาณมาก
อ่ะ อืม
แต่อันเนี้ยเขาก็ก้าวไปอีก
กล้า
<laughs> ไปอีกก้าวหนึ่งนะคะอาจจะแบบเป็นการเปิดตลาดใหม่ๆด้วยนะคะในการทำ
ใช่
plant based cheese ซึ่งส่วนผสมหลักเนี่ย
อืม
คือเดิมชีสส่วนผสมหลักคือนมวัวทำมาจากนมวัวแต่ชีสตัวนี้นะคะเขาจะมี3ส่วน
ค่ะ อืม
ผสมหลักก่อนเนาะก็คือเป็นส่วนที่เป็นแป้งเนี่ยเขาจะใช้แป้งจากพวกมันสำปะหลังหรือข้าวโพดนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นไขมันเขาจะใช้มะพร้าว
อู้
แล้วก็ส่วนที่เป็นโปรตีนจากพืชเนี่ยก็จะเป็นพวกมาจากถั่วเหลืองหรือคาโนล่าค่ะก็จะมีเนี่ยสามส่วนเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักก่อนเพื่อที่จะทำให้พัฒนาเป็นชีสขึ้นมา
อืม อืม อืม
ใช่แต่ทีเนี้ยเขาก็
พอ เขา พอนอกจาก3ส่วนที่พี่แก้วพูดมาเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
เขาก็ยังเพิ่มสารอาหารที่เป็นประโยชน์ด้วยอย่างเช่นพวกวิตามิน
อือฮึ
A B1 B2 B12 ต่างๆรวมถึงพวกแคลเซียมไอโอดีนสังกะสีนู่นนี่นั่นเพื่อเพิ่มความเขาเรียกว่าความสมดุลด้านโภชนาการให้ชีสไร้นมตัวนี้ด้วย
อืม อือฮึแต่ทีเนี้ยคืออย่างที่เรา
อืม
ถ้าเป็นคนชอบทานชีสเนี่ยก็จะรู้ว่าเสน่ห์ของชีสเนี่ยมันก็คือ
มันมีกลิ่น
texture ด้วย ก็คือลักษณะแบบความเนื้อของมันแล้วก็
ใช่ มันจะ มันจะใช่
กลิ่นรสชาติของมันแต่คราวเนี้ยพอเปลี่ยนวัตถุดิบไปนี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำยังไงเพื่อให้แบบคนทานรู้สึกว่ามันยังอร่อยอะไร
อา อาๆใช่ๆ มันยังเป็นชีสอยู่อะไรอย่างงี้คือส่วนตัวเป็นคนชอบกินชีสมากๆอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลากินชีสมันจะรู้สึกว่าแบบพอกินเข้าไปปุ๊บมันจะมีกลิ่นตีขึ้นมาที่เป็นกลิ่นของนมหรืออะไรสักอย่างซึ่งทำให้อันนั้นน่ะคือชีส
ใช่ใช่ใช่ อือฮึ คือชีสอ่ะ
ใช่แล้วทีเนี้ยไอ้ตัวชีสไร้นมตัวเนี้ยคือมันทำมาจากพืชเนาะไอ้มันสำปะหลังมะพร้าวอะไรมันก็จะมีอาจจะมีกลิ่นที่แบบ
อืม ใช่
ไม่ใช่ชีสเออ
กลิ่นของแบบพวกเฉพาะตัวของส่วนผสมพวกนั้นน่ะ
ใช่ทีเนี้ยเขาก็เลยใช้สารที่ชื่อว่าสารช่วยปกปิดรสชาติอันนี้ชื่อเขาบอกว่างั้น
ค่ะ
ที่จะทำให้รสชาติเนื้อสัมผัสและสีของชีสมีความสมจริงสมจังมากขึ้นก็คือซ่อนรสชาติของพวกวัตถุดิบหลักเมื่อกี้
อืม อะฮะ
ออกไปแล้วก็ยังเติมพวก สารสกัดจากยีสต์เพื่อ ช่วยให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นแล้วก็เขาใช้คำว่าซับซ้อน
ก็คือมีความเป็นยีสต์ <chuckles>
มันมีความเป็นแบบ ชีสอะ
อะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีการใช้
ใช่
เจนแลนกัมอะซึ่งเป็นไฮโดรคอลลอยด์ชนิดหนึ่งที่ทำให้เนื้อสัมผัสไอตัวชีสตัวเนี้ยเหมือนชีสมากขึ้น
อือฮึ อืมก็คือให้มันคงตัว ให้มันคงรูปเป็นเหมือนชีสเพราะชีสบางทีเราจะทานแบบต้องหั่นหรือต้องสไลด์เป็นชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวนี้ก็จะไปช่วยทำให้มันคง
ใช่ๆๆ ใช่ ใช่ ใช่
ตัวมากขึ้น
ไฮโดรคอลลอยด์เนี่ยถ้าใครนึกภาพไม่ออกมันมีหลายประเภทซึ่งประเภทหนึ่งที่เราอาจจะคุ้นๆเคยๆกันก็คือคาราจีแนน
อืมที่แบบ
ที่เป็นทรายสีแดงในเยลลี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งนั่นก็เป็นชนิดหนึ่งซึ่งในชีสก็ใช้ไฮโดรคอลลอยด์เหมือนกันแต่อาจจะเป็นคนละชนิดกันที่ทำให้
ค่ะในเยลลี่
มีเนื้อสัมผัสเหมือนชีสมากขึ้น
ใช่ แล้วก็จริงๆเขาบอกว่าตัวชีสที่เขานำมาผสม
อืม อืม
ในชีสplant based cheese อันเนี้ยค่ะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะจะมี
อืม
top note top note เขาบอกว่าก็คือเหมือนรสที่คนจะจำได้ว่าชีสชนิดนี้รสแบบเนี้ยค่ะเขาจะมีให้เลือกหลายแบบด้วยนะ
ใช่ อา อืม
เหมือนแบบคุณชอบ top note แบบไหนก็
อา
เลือกยีสต์เฉพาะรสนั้นแล้วก็ผสมไปเพื่อให้ได้ชีส plant based ที่มัน
อา
ถูกใจคนกินมากที่สุดแล้วก็ไอตัวยีสต์อันเนี้ย
อืม อา
เขาดึงรสมาจากยีสต์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะไปช่วยลดการใช้เกลือ คือมันจะไปลดปริมาณเกลือที่ใช้ในผสมในยีสต์ด้วย ก็เลยเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของชีสอันนี้ก็คือมันลดโซเดียมได้
อา อ๋อ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นชีสทางเลือก
อืม
Plant-based cheese จริงๆเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เนี้ยอาจจะตอบโจทย์ความต้องการของคนหลายๆกลุ่มนะคะ
อา
อย่างเช่นจริงๆคนไทยเราเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินเนาะว่าเราทานนมไม่ค่อยได้ เราแบบอาจจะแบบแพ้นม แต่จริงๆแล้วคำว่าแพ้นมเนี่ย
มี
ถ้าบอกว่าแพ้นมจริงๆ คือการแพ้โปรตีนในนม
อา
ซึ่งคนไทยมีไม่เยอะหรอกที่แพ้นมแบบนี้
อารมณ์เหมือน lactose free นมที่มันมี lactose free ถูกเปล่าอา
อันนั้นใช่จะ เป็นอีกอาการหนึ่งของ ความผิดปกติที่เราไม่สามารถที่จะย่อยแลคโตสในนมได้
อา
ซึ่งอันเนี้ยคนไทยมีกันเยอะประมาณ 50-60%
อา
ก็คือพอทานนมไปแล้วก็จะมีอาการแบบท้องอืดไม่ย่อยนะคะอาจจะมีอาการอาเจียนหรือผายลมบ่อย
อ๋อๆๆๆ
หรืออาจจะท้องเสียขึ้นมาได้
อืมๆๆ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะย่อยแลคโตสได้
แต่ lactose ต้องบอกก่อน lactose เป็นน้ำตาลชนิดหนึ่ง
ใช่
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปตาม shelf เราก็จะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์นมหลายๆยี่ห้อออกมาที่เป็น lactose free ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากทานนม
อืม อืม
ก็เหมือนอันนี้ค่ะ
อืมๆๆ
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่อยากทานชีส
เป็นทางเลือก
แต่ว่าอาจจะทานนมไม่ได้
ค่ะ
หรืออาจจะไม่ชอบนมก็
แต่อยากกินชีสอา
ใช่ ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มพวกที่เป็นวีแกน ก็คือเป็น vegetarian คือไม่ทานผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์ คือมังสวิรัติเนี่ยอาจจะยังทานนม
ไหม อ๋อ
แต่พวกที่เป็นเหมือนเจไหม
ไม่แน่ใจอันเนี้ยต้องศึกษาเพิ่มแต่ว่าเอาเป็นว่าคนที่ไม่ทานผลิตภัณฑ์จากเนื้อจากสัตว์เลยอา
<laughs> ใช่ค่ะคนที่ จากสัตว์เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่ง นี่เป็นเทรนด์รักโลกเลยค่ะ ว่าเป็นกลุ่มที่เขาหันมาใส่ใจโลกโดยการลดการบริโภคหรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปล่อยคาร์บอนเยอะอันนี้คือลึกซึ้งนะ
อืม โอ้โฮ นี่คือเขามีอุดมการณ์
<laughs> ใช่ใช่แบบมองว่าพวกปศุสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
อา
เป็นการปล่อยคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศก็เลย ไปหันทางเลือกเป็นชีสทางแบบใช้ชีสจากพืชแทน
มี อ่า มี คนที่รู้จักคนหนึ่งเป็นแบบนี้เลยเขาก็จะบอกว่าการบริโภคสัตว์ใหญ่อย่างเช่นวัวหรือเนื้อที่มาจากการบริโภคสัตว์คือเป็นการปล่อยคาร์บอนสู่อากาศอันนี้เคยได้ยินมากับตัวเลยจริงๆ
<chuckles>
อืม
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะ
เป็นทางเลือกให้ เขา
Plant-based cheese ก็เลยน่าจะเป็นทางเลือกตอบโจทย์หลายๆคน
ใช่อืม ต่อมายังอยู่ที่ข่าวเกี่ยวกับสุขภาพกันบ้างนะคะแต่คุณผู้ฟังก็ลองฟังดูว่าจะเป็นสุขภาพของใคร
18 บวกไหมอันนี้
คือ
ไม่ค่อยนะ <laughs>
ไม่เข้าเป็นการทดลองแล้วไม่เป็นการให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ดีกว่าคือล่าสุดนะคะงานวิจัยจากวารสารที่ชื่อว่า Frontier in Cell and Developmental Biology เนี่ย
อืม
เขาทดลองกับสเปิร์มวัว
อ่า
ก็คือ เรียกว่าน้ำอสุจิได้ไหม
ได้
อ่ะอสุจิวัวเนี่ยเขาทดลองเขาอยากรู้ว่าเวลาที่สเปิร์มเข้าสู่ช่องคลอดเนี่ย
อืม
เขาเจออุปสรรคยังไงเพราะว่าตรงช่องคลอดก็จะค่อนข้างที่จะมีของเหลวหรือว่าน้ำอะไรอย่างนี้มีความหนืด
อือฮึ ซึ่งมันอาจจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
การคัดเลือกทางธรรมชาติที่
ใช่
เหมือนคัดเลือกตัวพ่อพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุดหรือแข็งแกร่งที่สุดที่จะเหมาะสมต่อการสืบพันธุ์ต่อไป
ใช่
อันนี้ก็อาจจะเป็นกลไกธรรมชาติที่ทำให้
อืม
บริเวณที่กว่าอสุจิเนี่ยจะไปถึงไข่ก็ต้องผ่าน
เขาก็เลยมีผ่านด่านอย่างงี้ไหม
ใช่ผ่านการต้านจากหลายๆอย่างเป็นอุปสรรคหลายๆอย่าง
ใช่ทีนี้เขาก็เลยอยากรู้พฤติกรรมการเคลื่อนที่ของเจ้าอสุจิหลายๆตัวเนี่ยเขามีการเคลื่อนที่ยังไงเขา
อือฮึ ซึ่งถ้าความเข้าใจของเราที่เราเคยได้ยินก็คือเหมือนแต่ละตัวจะต้องแบบอะไรนะเหมือนที่เราเคยได้ยินเนาะว่าต้องวิ่งแข่งกัน่
ใชๆๆ
ใครถึงเส้นชัยก่อนก็คือจะเป็นผู้ชนะที่จะแบบว่า
หนึ่งเดียวเอออะไรอย่างงี้
เป็ นผู้ชนะไป
นักวิจัยเขาก็เลยสงสัยแต่เขา
ว่าจะเป็นงั้นจริงไหม
ใช่ว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมเขาก็เลยแต่เขาไม่ได้ทดสอบกับคนนะเขาเอาสเปิร์มของวัวเนี่ยจำนวนหลายล้านตัวเลยซึ่งหลายล้านตัวเนี่ยอาจจะแค่ไม่กี่หยดเพราะตอนเรียนมัธยมคืออาจารย์เคยให้ดูคือแบบแค่หยดเดียวอะในใต้กล้องจุลทรรศน์อะมันเยอะมาก
อ่าฮะ อือฮึ เยอะมากใช่ไหมคะแต่ก็มีแค่หนึ่งเดียวแหละที่
เยอะมากๆใช่ๆเขาเอาสเปิร์มวัวเนี่ยมาทดลองให้ลองวิ่ง
เข้าไปใช่ไหมคะ อือฮึ
ในห้องปฏิบัติการก็คือในห้องแลบ
ค่ะ
โดยจำลองให้สนามแข่งดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะใกล้เคียงกับช่องคลอดและก็มดลูกตามธรรมชาติ
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูว่าจะผ่านของเหลวที่หนืดนี้ไปได้ยังไง
ได้ยังไงซึ่งจากผลการทดลองเขาก็พบว่าแทนที่ความเข้าใจเนาะว่าแบบวิ่งเดี่ยวๆจริงๆสเปิร์มวัวเนี่ยมีการจับกลุ่มกันโดยพบว่านะคะสเปิร์มวัวที่มีการจับกลุ่มกันหลายตัวเนี่ยจะแหวกว่ายเป็นเส้นตรงไปข้างหน้าโดยที่ไม่วกไปทางซ้ายทางขวาหรือหันหลังกลับ
อืม อืม อา
บ่อยเท่ากับตัวที่
โดดเดี่ยว
โดดเดี่ยวไปเดี่ยวๆ
อืม
ก็คือมีการรวมกลุ่มกันนั่นเองแล้วพอเขาทดลองอีกคือลองเปลี่ยนสภาพของไอตัว
อา
ของเหลวที่เป็น เหมือน ของเหลวในช่องคลอดเนี่ย
อืม
ก็คือถ้าเป็นแบบของเหลวที่มันมีความหนืดน้อยคือไหลแบบเบาๆอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
เขาพบว่าสเปิร์มที่ว่ายกันเป็นกลุ่มเนี่ยก็จะเรียงตัวเป็นระเบียบสวยงาม เหมือน
<chuckles>
<laughs> สวยงามไหมไม่รู้
อา
เหมือนอะไรนะปลาแซลมอนว่ายทวนน้ำไป แต่คราวนี้ถ้าเพิ่มกระแสน้ำให้แรงขึ้น
อ๋อ
เหมือนมีความท้าทายมากขึ้นนะคะ
อาๆ
สเปิร์มเขาจะยิ่งจับกลุ่มกันมากขึ้น
เพื่อให้ต้านกระแสน้ำอยู่แล้วก็พากันไปด้วยกันถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ก็เลยทำให้นึกถึงข่าวอาทิตย์ที่แล้วที่เราพูดถึง
อืม อาที่แล้ว Aerodynamic อะเหรอ <chuckles>
ใช่ ที่พูดถึงทำไมลูกเป็ดต้องเดินตามอะไรนะว่ายตามแม่เป็ดใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าจะต้อง ลด แรงต้านณตรงนั้นลงแล้วพออันนี้สงสัยส่วนตัวแล้วพอผ่านณจุดนั้นไปได้ก็คงไปแย่งกันเหมือนเดิมหรือเปล่า <chuckles>
อือฮึ ก็อาจจะ <laughs> ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ก็คือสุดท้ายก็คือมีตัวที่ชนะเหมือนก็เป็นการแข่งขันอยู่ดี
ใช่
แต่ก่อนที่จะไปถึงเส้นชัยก็อาจจะมีการ
ก็คือช่วยกันก่อน
รวมกลุ่มเหมือนนักกีฬาอะไรนะปั่นจักรยานใช่ไหมคะก็จะมีการจับกลุ่มเพื่อช่วยกัน
ปั่นจักรยาน
ให้ทีม
เพื่อ ให้แรงเสียดทานน้อยที่สุดอะพูดงี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นนะคะหลายๆคนที่เข้าใจว่าสเปิร์มเนี่ยจะว่ายผ่านช่องคลอดแข่งกันเพื่อชิงที่1อะไรอย่างงี้
อืม
เพื่อที่จะเข้าไปปฏิสนธิท้ายสุดแล้วก็ไม่ถูกต้องทั้งหมดเนาะ
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะก็
แต่อันนี้คือสเปิร์มวัว
อ่า
ซึ่งเราก็ไม่ยังไม่รู้ว่า ผลการทดลองเนี้ยจะครอบคลุมถึงสเปิร์มคนหรือเปล่า
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยเขาถามว่าการประยุกต์ใช้จะไปประยุกต์ใช้ยังไง เขาก็บอกว่าจริงๆความเข้าใจในลักษณะของการ
อืม
ของอสุจิเนี่ยค่ะ อาจจะเอานำไปประยุกต์ใช้ในการทำพวกการผสมเทียมนะคะ หรือการทำเด็กหลอดแก้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือถ้าเข้าใจพฤติกรรมของตัวอสุจิมากขึ้นเนี่ย ก็จะสามารถทำให้มีการออกแบบหรือ ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นอ่ะให้ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น เพราะปัจจุบันก็พบว่าบางทีก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควรอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อก็นำไปต่อยอดได้เยอะแต่ต้องศึกษาเพิ่มอีกเยอะเช่นกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วกับข่าว
สเปิร์ม
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างวัวนะคะ คราวนี้ก็ไปเป็นข่าวของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกชนิดหนึ่ง
อา อืม
ที่มีความน่ารักนะคะ ก็คือบีเวอร์นั่นเองนะคะ บีเวอร์เนี่ยคือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อืม
กลุ่มสัตว์ฟันแทะ ซึ่งเดิมเนี่ยความเข้าใจเกี่ยวกับบีเวอร์เนี่ย
อืม
คือคนจะเข้าใจแต่สมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนนานและคนมักจะเข้าใจว่าบีเวอร์เนี่ยมันเป็นโครงสร้างต่างๆของพวกมันเนี่ยทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ฟาร์ม
อืม
ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้บีเวอร์เนี่ยถูกล่า
อืม
มันก็จะถูกล่าเพื่อเอาขนเอาเนื้อและส่วนต่างๆเนี่ยมาใช้ประโยชน์นะคะ ซึ่งการล่าต่างๆเหล่านี้ทำให้บีเวอร์เนี่ยเกือบสูญพันธุ์ไปเลยทีเดียว
อืม
ด้วยความที่เข้าใจว่าเนี่ยมันเกิดผลเสียแล้วก็ต้องกำจัดออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาๆๆๆ ใช่แล้วแต่ความเข้าใจนั้นถูกลบล้างไปเพราะว่า
ใช่
ต้องย้อนไปก่อนข่าวปี 2013 8 ปี 9 ปีที่แล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้ประเทศอังกฤษอ่ะอยู่ๆก็พบครอบครัวบีเวอร์ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวเลยนะไม่ได้พบตัวเดียวหลังจากที่ไม่เคยพบมามากกว่าอันนี้ในข่าวเขาระบุนะคะ400ปี
นานมากๆ
นานมากๆทีนี้พอเขาไปเจอครอบครัวเนี้ยครอบครัวบีเวอร์นะนักวิทย์ก็เลยสงสัยแหละก็เลยไปศึกษาผลกระทบของไอ้กลุ่มบีเวอร์เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อชุมชนสิ่งแวดล้อมตามที่ความเข้าใจเดิมเข้าใจแบบนั้นหรือเปล่า
อือฮึ อืมเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติมันเป็นผลเสียจริงๆการพบอันนี้ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
แล้วก็ ใช่ ก็ต้องมีการควบคุม
อาใช่
ความเสี่ยงที่เกิดขึ้น <laughs> หลังจากที่เขาศึกษาเนาะเขาก็เลยพบว่าเอ้ยเขาเรียกว่าพฤติกรรมของบีเวอร์เนี่ยจะมีการสร้างเขื่อนลากกิ่งไม้มาสร้างเขื่อนสร้างคันกั้นน้ำสร้างก็คือรังของบีเวอร์
ใช่ อือฮึ
ให้เยอะแยะไปหมดเลยแล้วทีเนี้ยไอ้รังของบีเวอร์ที่มาจากการลากกิ่งไม้ไปสุมๆๆๆเนี้ย
อืม
ก็เลยทำให้เกิดพื้นที่ชุ่มน้ำที่เอื้อต่อระบบนิเวศอื่นๆพลิก
หือนี่คือเหมือนพลิก หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ
คดีพลิกนะคะ
ใช่
แล้วก็ยังช่วยที่บอกว่าทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมเมื่อกี้ใช่ปะอันนี้เขาก็เลยบอกว่ายังช่วยป้องกันน้ำท่วมน้ำแห้งแล้งแล้วก็ทำให้มีความสมดุลธรรมชาติสมดุลแล้วก็มีระบบนิเวศหลากหลายทั้งแมลงทั้งนกปลาพืชสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำพลิกมากแล้วก็เลยมีการตั้งฉายาบีเวอร์ว่าวิศวกรธรรมชาติ
เออ อือฮึ สุดยอดเลยค่ะคือจากเหมือนผู้ร้ายกลายเป็นฮีโร่เลยทีเดียว
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งจากความเข้าใจนี้ก็ทำให้เกิดการอนุรักษ์เนาะทำให้เกิดการฟื้นฟูข่าวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะที่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
The Department of Fish and Wildlife นะคะ in California เนี่ยเขาก็ประกาศว่าจะมีการเริ่มฟื้นฟูประชากรบีเวอร์อเมริกันเหนือคือเป็นบีเวอร์สายพันธุ์หนึ่งนะคะเช่นกันนะคะโดยที่โครงการนี้นะคะ
ใช่
จะเกิดขึ้นภายใน 2 ปีข้างหน้านี้ และจะมีการสนับสนุนงบประมาณอย่างน้อย 3 ล้านเหรียญสหรัฐ ก็คือประมาณกว่า 100 ล้านบาทนะคะในการที่จะเอาไปฟื้นฟูนะคะ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยจะถูกนำไปใช้ในการสร้างอาชีพด้วย ที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูและบริหารจัดการโครงการบีเวอร์
อันเนี้ย
ก็คือไม่ได้ดีกับบีเวอร์อย่างเดียวนะ
เขาสร้างอาชีพให้คนที่จะไปฟื้นฟูบีเวอร์ด้วยคือเขาต้องเรียกได้ว่าอันนี้ชอบมากเลยเขาเตรียมตั้งแต่ระบบฐานรากในการที่จะขึ้นโครงการเนี้ยว่าจะมีอะไรมารองรับโครงการนี้บ้างคือก็ต้องเริ่มจากคนเรานี่แหละ
ใช่ อืม อืม
ที่จะไปอนุรักษ์บีเวอร์ได้
ต่อยอดคือมันจะมีความยั่งยืนต่อไปเรื่อยๆถ้ารากฐานแข็งแรงก็น่าสนับสนุนนะคะใช่
ใช่ น่าสนับสนุน
ใช่
แต่เมืองไทยเราไม่มีบีเวอร์ใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจค่ะไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
เอ อใช่แต่ไม่เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
ใช่
มาถึงข่าวสุดท้ายกันบ้างนะคะก็ยังอยู่ที่ข่าวสัตว์สิ่งมีชีวิตกันอยู่ล่าสุดคือมีงานวิจัยจาก
อือฮึ
Proceedings of the National Academy of Science of the USA เนี่ย
ค่ะ
เขาวิจัยจำนวนมด
อือฮึ
ไว้
อืมจำนวนมด
ใช่ค่ะคืองี้
แค่ได้ยินนี่ก็รู้สึกนับยาก <laughs> หมายถึงจำนวน
เป็นเหมือนนามนับไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่ไหม
<laughs> จริงๆแล้วเป็นนามนับได้
ค่ะยังไงคะเขานับยังไงคะในงานนี้
คือต้องเกริ่นก่อนว่านักวิจัยเนี่ยเขาก็บอกว่ามดเนี่ยมีความสำคัญทางนิเวศวิทยาอย่างมาก
อือฮึ
แต่ว่าก็ยังไม่มีงานวิจัยที่ประเมินจำนวนไว้หรือบอกตัวเลขมดบนโลกนี้เอาไว้
อืม
งานเนี้ยก็เลยไปรวบรวมงานวิจัยที่เกี่ยวกับมดในโลกใบนี้ อาจจะย้อนหลังหลายปีมากๆจำนวน
ค่ะ
489 ชิ้น
แค่งานวิจัยที่รวบรวมมาก็เยอะแล้วนะคะ
ใช้เวลารีวิวกี่ปีคะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามนุษย์เนี่ยปัจจุบันรู้จักมดมากกว่า 12,000 ชนิด
อื้อฮือเยอะนะ
เยอะ มากๆ คือมันอาจจะเยอะเกินความคาดหมายเราใช่
ที่ใช่เพราะเราก็เคยเห็นมดอยู่ไม่กี่แบบ <chuckles>
มดดำมดแดงอะไรเงี้ย แต่ว่าจะเล่าให้ฟังก่อนโดยทั่วไปเนี่ยมดที่เราเห็นก็อาจจะมีสีดำ สีน้ำตาลหรือสีแดง
อืม ค่ะ
ลำตัวก็แบ่งเป็น 3 ส่วน มีความยาว 1 มิล ก็คือมดตัวเล็กๆไปจนถึง
อือฮึ
3 เซน
อา อาจจะใหญ่
3เซนนี่คือใหญ่มาก จริงๆ ถ้าใครไม่เคยเห็นมดขนาดใหญ่ก็ไปดูที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาก็ได้นะคะคือเขาจะมีมดหลากหลายชนิดให้ดูเลยตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงแบบเป็นนิ้วอ่ะ
อือฮึ อืม
ใช่ อันนี้แอบไปดูมาก็เลยแบบน่าสนใจ
ค่ะ
แล้วปกติเนี่ยมดก็จะอยู่รวมกันเป็นฝูง มีหน้าที่ต่างๆ มดงานที่ไว้แบบเดินไปเดินมาใช่ป่ะ
ทำงานอือฮึ
มดราชินี มดเพศผู้อะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ
ก็คือนี่แหละ 12,000 ชนิดที่เรารู้จัก
อือฮึ
คือมดที่เรารู้จักเนี่ยลักษณะแบบนี้ ซึ่งมันมีมากกว่าที่เรารู้จักไปอีก เป็นหมื่นๆชนิดตามที่งานวิจัยเนี้ยได้
ใช่
identify ออกมา
แล้วคราวนี้คือวัตถุประสงค์ของงานเนี้ยที่เขาบอกเขาจะนับนี่
ประเมินมด
<chuckles> สรุปเขานับได้ไหมคะหรือยังไงคะ
ใช่ เขาสรุปงานวิจัยเขาออกมาว่าประชากรมดบนโลกใบนี้ไอ้จาก 12,000 ชนิดเนี่ยมีมากถึง 20,000 ล้านล้านตัวเลยทีเดียว
20,000 ล้านล้านตัว ก็คืออันนี้เป็นการประมาณ
ใช่ ประมาณใช่ค่ะ
ก็คือไม่ได้ไปนับจริงหรอกใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเทียบกับคนบนโลกไหม คนบนโลกใบนี้มี แม็กซ์สุดเลย 8,000 ล้านคน คือเยอะกว่าคนไปอีก
ซึ่งจริงๆแล้วทีมวิจัยเนี่ยเขายังบอกอีกนอกจากประมาณจำนวนที่แบบเยอะมหาศาลขนาดเนี้ยเขายังบอกอีกว่าจริงๆแล้วมดอาจจะถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่น่ารำคาญนะต้องกำจัดหรือต้องเอาออกไปจากบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมดเนี่ยส่วนมากเนี่ยมีประโยชน์ต่อธรรมชาตินะคะรวมถึงมนุษย์เราด้วยนะคะเพราะว่ามดเนี่ยเขาจะกลไกการทำงานของเขาจะมีการช่วยกันเคลื่อนย้ายกำจัดรีไซเคิลแล้วก็กินพวกอาหารต่างๆคือมันก็เป็น ระบบนิเวศหนึ่งที่ช่วยในการย่อยสลายที่ช่วยในการกำจัดสิ่งของที่ต้องย่อยออกไป
อา ใช่
นะคะซึ่งถือว่าเป็นวิศวกรที่ทำให้กระบวนการทางชีววิทยาเนี่ยดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น
มีความคล้าย
คล้ายบีเวอร์
มีความคล้ายบีเวอร์ในข่าวที่แล้วที่แบบมีความสำคัญต่อระบบนิเวศ
ใช่ จนผู้เชี่ยวชาญด้านมดอย่าง E.O. Wilson นะคะ เขาเคยขนานนามพวกมันว่าเป็นเจ้าตัวเล็กจิ๋วที่ขับเคลื่อนโลกด้วย
อืม
คือนึกสภาพเนอะ ถึงแต่ละตัวมันจิ๋ว แต่จำนวนมันเยอะ
มันก็มีผล
มันก็มีผลที่แบบใหญ่ขึ้นมาได้ที่ให้เห็นผลกระทบของกลุ่มมดได้เหมือนกันนะคะ
อืม
ซึ่งอย่างที่เมื่อกี้น้องนัทบอกว่าถ้าใครยังไม่เคยเห็นมดตัวใหญ่ๆเนี่ยก็มาที่พิพิธภัณฑ์
ใช่ ธรรมชาติวิทยา
ธรรมชาติของเราได้ จริงๆนักวิชาการของอพวช.เราก็มีการรวบรวมชนิดของมด
อา อืม
ที่พบในประเทศไทยนะคะ ชื่อเป็นรวบรวมเป็นหนังสือเลยเล่มหนามากนะคะชื่อว่ามดประเทศไทย
หนามาก อืม
ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีมดที่เจอในประเทศไทยหลากหลายชนิดมาก ซึ่งสรุปแล้วเนี่ยจริงๆในไทยเนี่ยพบเกือบเป็นประมาณ 1,200 ชนิดเลย
โอ้โฮ ก็คือ 10% ของมดที่มนุษย์รู้จักทั่วโลก
มดในประเทศไทยเนี่ย
12,000 ชนิดเมื่อกี้นี้
ใช่
โอ
ที่ไทยก็อยู่ที่ไทยประมาณ
้
1,200 ชนิดเลยทีเดียว ก็ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยนะ ทุกวันนี้เห็นมดแค่ไม่เท่าไร มดดำ มดแดง มดตะนอย ม
มดส้ม
ดส้ม มดส้ม เออ เนี่ยมันเป็นชื่อท้องถิ่นที่เราเรียกกัน
<chuckles>
ก็มีเท่าที่นัทรู้จักนั้นอาจจะรู้จักมดไม่ถึง 10 ชนิดด้วยซ้ำใช่
ใช่ ไม่ถึงอ่ะพี่ก็ไม่ถึงเหมือนกันค่ะ ก็
ใช่
อัศจรรย์ วันนี้เราอ่านข่าวที่แบบเขาเรียกว่าผิดคาดหลายๆข่าวเลยเนาะ ทั้งเรื่องของสเปิร์ม ทั้งเรื่องของตัวบิวเวอร์หรือว่าเรื่องของมดก็จริงๆวิทยาศาสตร์ก็ทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้นนะคะ
ใช่ Beaver เรามาเป็นมด ใช่ ว้าว ใช่ เหมือนอาทิตย์ที่แล้วอ่าน Ig Nobel Prize แล้วก็แบบ ก็ดีนะ <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ได้ฟังกันไปตั้งแต่ข่าวอวกาศมาจนถึงข่าวสัตว์หลากหลาย เดี๋ยวนัดกับพี่แก้วต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ